สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครจอห์นสันในตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นเองนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางจอห์นสันได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้แก้ทางจอห์นสันนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางจอห์นสันได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางจอห์นสันได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือก๊อกนะก็เพราะว่าก๊อกนะครับมี skill ในการต้านซีซีนะแถมยังมีกั้นกำแพงด้วยนะก็ถ้าวางกำแพงดีๆจังหวะเป๊ะๆนี่คือจอห์นสันนี่คือชนกำแพงแน่นอนแล้วก็ ulti ฟรีนะก็ต้องบอกว่าในการเสีย ulti ของจอห์นสันก็บอกเลยว่าเล่นยากขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า skill หากินของจอห์นสันนี่ก็คือ ultimate เลยนะและตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือคาริต้านะเพราะว่าการที่จอห์นสันเนี่ยจะชนคาริต้าได้สักทีเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าพี่แกนี่คือดำน้ำหนีได้นะมีทั้ง skill หนึ่งนะครับที่สามารถรับ ulti ของเราได้นะแล้วก็มี ultimate นะครับในการเอาตัวรอดได้อีกนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเจอคาริต้าในแมตช์เนี่ยแทบจะไม่อยากใช้ ulti ชนเขาเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางจอห์นสันได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้แก้ทางจอห์นสันนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นคือปีศาจคำรามนะงาทะเลคลั่งคาถาแห่งเปลวไฟและโล่ผู้พิทักษ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางจอห์นสันได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้แก้ทางจอห์นสันนะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับแล้วตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละครจอห์นสันเนี่ยก่อนที่จะเลเวลสี่เนี่ยพี่แกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับมันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะเพราะว่ายังมี skill หนึ่งนะครับในการปา stun นะ แต่เราก็ต้องเล็งดีๆด้วยนะครับ แต่ถามว่า stun ยากไหมก็ระดับหนึ่งนะต้องส่วนใหญ่ต้องดักเอานะครับถึงจะโดนชัวร์นะ เพราะบางทีปาไปในศัตรูเขาเดินหนีก่อน
車も人間も時には修理が必要だ。
ศัตรูเขาจบล่างนะครับแบบนี้
このボンネットは学者の城の不滅の盾だ。
ตอนนี้เราก็ต้องระวังฟังโก้ด้วยนะเผื่อเขาฮุกปฏิหารมาจังหวะสวยๆนี่คือจบเลยนะฮะ แล้วก็ปา skill หนึ่งขู่ไปก่อน
超スピードのアドレナリンを楽しむぞ。
เดี๋ยวดูครับว่าป่าเราเอารีโทเปล่าอ่าแล้วเหมือนจะมาป่าเราเอาครับ อลูกาเจ็บจัดอะ
スピードのスリル、やみつきになるだろう。
อ่านี่ถ้าเราปาโดนตายนะลูกาอะ เอาปาโดนเพื่อน สวยครับ ต้นเกมได้ป่าฝั่งเขามานะบอกเลยว่าคุ้มนะเพราะศัตรูเขาต้องกลับไปฟาร์มใหม่น่าจะเลเวลสี่ช้าด้วยนะครับ
エンジンの音を聞かせてやろう。
แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเวลหนึ่งเวลสองนะเราก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ
新しいパーツだ。
เพราะว่าจอห์นสันเนี่ยเลเวลสี่นะถึงจะได้เล่น รับให้อยู่เพื่อนโอเคครับได้อีกเม็ดหนึ่งนะเลือดไม่พอแล้วนะครับ
満タンで頼む。俺はサーキットの野獣だ。
เดี๋ยวเราไปเต่านะเพราะว่าเต่าใกล้เกิดแล้วด้วยครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเราเลือกเป็นตัดเลือดก่อนดีกว่านะเพราะว่าศัตรูเขาเป็นอารูกาดครับ ดูเลือดแบบแรงจัด
シートベルトを締めろ。揺れるぞ。
เมเขามาไม่ทันนะแต่อารูกาดมาแล้วไง ลาดไปได้ครับ แต่เราปิดอารูกาดได้ก็ถือว่าโอเคแลกกันอยู่ครับ เลนล่างโดนไปครับ เราใกล้เวลสี่แล้ว
粉々にしてやる。
ไปครับ เลนบนนะ เราล็อกไว้ก่อน สวยครับทนโดนะแล้วได้เป็นโรเจอร์มาครับ โอเดตเราไม่รอดโดนฮุกไป
発進するぞ。しっかり捕まっていろ。
เดี๋ยวรอ cooldown ulti ครับแล้วค่อยเล่นต่อนะ โอ้โหแล้วชูโดนไปสองรอบแล้วครับเลนล่าง มีแว็กเปล่าลองเช็คก่อนเมื่อกี้เผื่อเจอฮะ แล้วเราเหยียบรีโทไปเต็มๆครับศัตรูเขาเห็นแล้วนะ แต่ก็น่าจะไม่ทันครับ
修理してやる。
จะมาหนีมันก็สายไปแล้วครับเมื่อกี้ ปากตันกวนไปครับ พยายามป่วนอลูกานะให้เขาแบบฟาร์มลำบากนิดนึง
スピードのスリル、やみつきになるだろう。
อ้าวแล้วลาดได้ด้วยครับตัวเล็ก เดี๋ยวหลอดเรามาไม่ทันนะแต่ไม่เป็นไรครับ แล้วได้ไหม
新しいバンパーがいるな。
โอ้ยสวยครับได้แว็ก ถือว่ามารอบนี้คุ้มนะ
粉々にしてやる。
ไปครับบนต่อ แต่ลาเราตุยฮะ โดนสองหนึ่ง อันติโอเดตยังไม่ cooldown นะเรารอก่อนนะครับ
ブルンブルンブルン。
เดี๋ยวกลับไปกันกลางก่อนนะ ไลลาเราลงมากลางด้วยครับต้องให้โอเดตกันบนนะ
俺の排気ガスを食らえ。
ดูทรงน่าจะต้องปล่อยเต่าครับเพราะว่าเดียร์หลอดเราอยู่ล่างด้วยนะ
The enemy has slain the turtle.
さあ、もう一周だ。
เดี๋ยวจะยังไม่รีบใช้ ulti นะเพราะว่าเดี๋ยวไลลาเขาจะขึ้นนะครับแล้วเราไม่ได้มาด้วยกันด้วยนะแล้วไลลาเนี่ยเป็นตัวขาตายนะครับ ถ้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องเสีย flick เผลอๆก็ตายฟรีด้วยนะ คือถ้าไม่ใช่ตัว combo หรือว่าตัวละครที่หนีได้ง่ายนี่ไม่ค่อยแนะนำให้ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีคือเราจะไปชนเขาเงี้ยบางทีศัตรูเขาดักเราเลยนะ
全速前進。俺はサーキットの野獣だ。
แบบจะชนก็มานะครับ รอรับเลยนะแล้วก็รีบปิดเรานะครับ โอเคครับสองตัวนะ แต่ข้างล่างได้ครับ
Need assistance.
โดนอาลูกาด
瞬きをしていたら俺を見失うぞ。
Enemy has been slain.
ถ้าโดนอย่างนี้คือเหมือนจะล็อกแล้วนะครับ แล้วมา combo กับโอเดตนี่คือต้องบอกว่าเป็น basic combo นะของจอห์นสันเลยนะครับ
学者の城の不滅の盾だ。
แต่จริงมัน combo ได้กับหลายตัวครับ เลนบนโดนอีกแล้วครับสองหนึ่ง
Ally has been slain.
シートベルトを締めろ。揺れるぞ。
เขาไม่เอาป้อมต่อนะ เหมือนเขารู้นะครับว่ามีคนจะขึ้นมา ก็เล่น play safe ไปครับ
バックミラーは必要ない。過去は振り返らないからな。
เดี๋ยวต้องการบนแทนครับเราลงไปไม่ได้นะ เดี๋ยวรอการ wave เสร็จแล้วค่อยเล่นต่อครับ ได้ไหมเลนล่างชูอาลูกาไปเติมอีก
粉々にしてやる。
timing ดีครับ เสียล่างแน่นอนครับ
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวต้องรีบกลับมากลางนะเพราะว่าคีบชนด้วยครับ ไปครับสักตัวหนึ่ง
このハンドルさばきを見よ。
Killing spree!
ต้องกลับเลนกลางนะ อ้าวแล้วเดียร์หลอดเราโดนครับไปครับ
Double kill!
จังหวะนี้ไม่ปล่อยครับเล่นสุดนะ
新しいバンパーがいるな。
เอาแล้วเราโดนดึงไงแต่ดึงมาไม่มีตัวปิดนะครับ ก็เลยชิวๆอยู่แถมตอนนี้เรายังไม่เสีย passive ด้วยนะ
野獣だ。
ก็พอได้ยื้อชีวิตอยู่ครับถ้าโดนดึงไปนะ
全速前進。
อันนี้วนรอ skill เหมือนเดิมครับ แล้ว skill ขึ้นมาแล้วไง อ้าวแล้วโดนนะโรเจอร์ไม่โดดหนีด้วย
せてやろう。
ไปครับบล็อกฟังโก้นะเผื่อฟังโก้เขา hook เรียบร้อยครับ
Killing spree!
錆びついてきたか。走するぞ。しっかり捕まっていろ。
Monster kill.
คุ้มเลยช็อตนี้คือได้สามตัวมานะ แล้วจอเฮดดักอยู่ buff ส้มครับผม
車も人間も時には修理が必要だ。
ป่าเรากลับมาเก็บ buff นี่คือโดนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอากลางก่อนนะเพราะว่า
最高のドライブ日和だ。
เป็นป้อมที่คุ้มนะครับ เปิดพื้นที่ให้เราเล่นได้เยอะนะ เราไล่ลึกไปเลยฮะเอาแบบขอป้อมนี้
Your team destroyed a turret.
เพื่อนขึ้นรถมา เกือบไปครับฟังโก้มาเมื่อกี้
Ally has been slain. Godlike.
修理してやる。
เดี๋ยวฟังโก้ ulti แล้วนะแต่เราครบครับ
Double kill. Shut down.
อลูกาศเก็บต่อ
俺粉々にしてやる。
ไลลามาครับเล่นได้
このハンドルさばきを見よ。
Slain. Mega kill. Wiped out.
満タンで頼む。
เราบอกใส่เราครบนะแต่ศัตรูเขาไม่ได้เล็งที่เราเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้คือไปหาแนวหลังเราแล้วนะ
新しいバンパーがいるな。
ฟังโก้ตบเราเหมือนแบบเบรกเราเฉยๆอะไม่ให้เราไปเล่นนะครับ
Your team destroyed a turret.
เจอฟังโก้ครับ แล้วก็ขับวนเล่นไปนะเผื่อเจอคนครับ ถ้าเจอใครก็เซอร์ไพรส์นะ มีหน่วงนิดนึง อ้าวแล้วเจอโรเจอร์ไง ฟังโก้ดักอยู่แต่ก็ตบผมไปครับ
Enemy has been slain.
โรเจอร์กำลังเดินมาครับโดนเฉย
超スピードのアドレナリンを楽しむぞ。
Killing spree.
เลนล่างได้อลูกาดด้วยได้จอเฮดด้วยครับ
全速前進。
คุ้มคุ้ม เดี๋ยวดัน wave ก่อนครับค่อยเล่นต่อนะ จริงๆจังหวะนี้เอาหลอดได้นะเพราะว่าอารุกะเขานี่ตายเป็นสิบกว่าวิเลยนะครับ
Mega kill.
ฟังโก้ขึ้นบนโรเจอร์บนครับไม่มีใครไปหลอดนะ ถ้ามีก็มีแค่จอเฮนะครับที่เพิ่งเกิดมาแต่น่าจะเดินไม่ถึงนะ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะมากันแล้ว
Backup.
จอเฮดอยู่บัฟม่วงครับ ทูโดนไปแล้วหนึ่งคน รอรับหลอดนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสี่ยงเกินนะครับถ้าเราไปขับชนตอนนี้แล้วปิด damage ไม่ได้นะ
An ally has
เอาแล้วเจออลูกานะครับ
聞かせてやろう。
An enemy has been slain.
มาฟาร์ม creep ตรงนี้เราก็วนเล่นพอดีไงแล้วมันเจอนะครับ แต่ถ้าเราเจอตัวละครที่แบบว่ารับรถเราได้รับ ulti เราได้นี่ก็ลำบากหน่อยนะ ไม่ก็โดนก๊อกกั้นกำแพงไว้นะครับ บอกเลยว่าปวดหัวเลยฮะเสีย ulti ฟรีนะจอห์นสันเล่นยากนะฮะเพราะว่า ulti จอห์นสันนี่แทบจะหากินเลยนะ
学者の城の不滅の盾だ。
เราหลอดมาครับแล้วก็ดัน wave ไปนะแล้วเพื่อนโดนไงเข้าเลยฮะ
Ally has been slain.
それだ。チャンピオンの前にまた一人倒れたな。
สามแรกหนึ่งนะ เอาแล้วปลาโดนด้วยไง อลูกาดเก็บหลังหืมเก็บหมดด้วยนะ
人間も
แล้วขับภาพไปทีนึงเรียบร้อย
Your team destroyed a turret.
さばきを見よ。最高のドライブ日和だ。
ต่อได้นะเพื่อน เรามีก่อเกิดนะครับเล่นได้นะ
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
หลอดอีกสักพักเลยนะเราก็ไม่ต้องรีบครับพยายามตัดป่าเขานะ แล้วชูไปเตะออกมาครับสวยครับ แล้วก็ขับวนต่อชิวๆนะ อ้าวแล้วศัตรูยอมแพ้ เรียบร้อยฮะ จี จี เลยต้องบอกว่าศัตรูไม่อยากเล่นเกมยื้อแล้วนะครับ กดยอมเลยง่ายดีฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวละครจอห์นสันเนี่ยถ้าเราเจอเกมตามเงี้ยแล้วว่าป้อมเราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับมันก็จะค่อนข้างโดนกดดันสูงนะเพราะว่าถ้าเราขับรถไปอะไรเงี้ยศัตรูเขาอาจจะดักรอรถเราเลยก็ได้นะก็คือไม่กลัวเรานะครับพยายามปิดเราเลยนะแล้วพอมันเกมตามเงี้ยเงินมันไม่มีใช่ไหมเราก็ไม่ถึกนะฮะ <laughs> ก็คือเราไปชนเขาปุ๊บแล้วเราก็อาจจะโดนเขาปิดได้เลยนะด้วยความเร็วไอเทมไม่ทันเขานั่นเองนะครับตายนี้ค่าห้านะครับตายศูนย์แล้วก็ assist ยี่สิบสองนะครับทำ damage ไป สามหมื่นหนึ่งพัน นะแล้วก็แทงไป สามหมื่น นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.